สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำ เรือหางยาวนะครับ ให้เป็นระบบไฟฟ้า ขับเคลื่อนด้วยกำลังมอเตอร์ 550 วัตต์นะครับ 40 โวลต์ DC ต่อกับ หางตัดหญ้านะครับ ต่อกับใบพัด เรือนะครับ 3 ใบพัด แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ 24 โวลต์นะครับ 12 แอมป์ โดยมี ESC Speed Control 80 วัตต์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเบรกเกอร์ 40 แอมป์ แล้วก็ต่อ คันเร่ง เนี่ยครับ ตัวคันเร่ง เข้ากับ Speed Control นะครับ โดยผ่านตัวปรับ Servo Motor นะครับ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ทนความร้อนแล้วก็ ประหยัดไฟ แรงนะครับ รอบไม่ตก นี่เร่งสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนั่งเรือจะลงเป็นคลิปต่อไปนะครับ นี่ทดสอบระบบให้ดูก่อน ใครที่สนใจก็สอบถามได้นะครับ อุปกรณ์ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิป ทดสอบการ นั่งเรือนะครับ การขับเรือ ใช้งานจริงสามารถใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีเลยนะครับ